การคุมเลนกลางนั้นสำคัญอย่างมากในการคุมพื้นที่ทั้งหมดในแผนที่ เพราะเลนกลางเป็นเส้นทางไปยังฐานของศัตรูที่ใกล้ที่สุด ใกล้มากกว่าอีก 2 เลน หรือแม้แต่พื้นที่ในป่า นอกจากนั้นผู้เล่น mage ยังต้องทำ damage ให้ได้ต่อเนื่องตลอดทั้งเกม ซึ่งการเป็นผู้เล่นหลักของเกมทำให้ต้องคอยระวังและให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ผู้เล่นเลนกลางระดับท็อปมีความแตกต่างกันคือความกล้า กล้าที่จะเล่นเหนือความคาดหมายทำให้ผู้ชมตื่นเต้นจนเสียวสันหลังจากการโชว์ฟอร์มของพวกเขา และหวังว่าพวกเขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน AIC 2024 นี้ มาพบกับเหล่าผู้เล่นที่น่าจับตามองในซีรีส์ Player to Watch ในตอนแรกกับ mid lane สุดร้อนแรง เริ่มจากผู้เล่น mage ที่เก่งที่สุดจาก RPL และเป็นตัวแทน damage หลักของทีม Bacon Time นั่นคือคิมเซนเซ ถ้าจะให้เปรียบเทียบคิมเซนเซก็เป็นเหมือนกับนักล่า ด้วยลุคที่ดึงดูดและการล่าที่คล่องแคล่ว ไม่มีใครคิดว่าคิมเซนเซจะทำ damage ได้อย่างมหาศาลกว่า 9 ล้าน damage จาก 76 เกมตลอดฤดูกาลใน RPL 2024 Winter ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในลีก และเขายังได้ช่วยเหลือทีมไปถึง 328 ครั้ง ครองตำแหน่งสูงสุดในบรรดาผู้เล่น mage ในไทยอีกด้วย และยังเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามีคะแนน MVP เฉลี่ยถึง 7.88 ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงที่สุดในทัวร์นาเมนต์ฮีโร่ที่คิมเซนเซถนัดอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก เขามักจะเลือกตัวที่เล่นบ่อยอย่างอิกนิส อิกกี้ และเตียวเซียน ทั้งหมดเป็นตัว meta ที่มี damage ต่อวินาทีสูง แต่ก็อย่าได้ประมาทถ้าหากคิมเซนเซได้หยิบ assassin เพราะอันที่จริงฮีโร่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาคือลิเลียนาและแรสด้วยสไตล์การเล่นที่สง่างามและดุดัน เมื่อคิมเซนเซลงสนามเราจะได้เห็นสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ เช่นการใช้อิกนิสเดินไล่ศัตรู 4 คน เป็นสไตล์การเล่นที่คาดว่าจะทำให้เลนกลางของ AIC 2024 ร้อนระอุ ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของคิมเซนเซเป็นสาเหตุหนึ่งที่เบคอนไทม์ครองตำแหน่งจ่าฝูงในรอบแบ่งกลุ่มของ RPL 2024 Winter คิมเซนเซคว้าตำแหน่ง MVP ไปได้ถึง 13 ครั้งในรอบนี้ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอ เพราะเขาและทีมต้องจบลงที่อันดับ 2 หลังจาก eArena เอาชนะเบคอนไทม์ไปได้ทั้ง 2 ครั้ง บางทีการขาดผู้เล่นป่าที่เข้าขากัน ก็เป็นข้อจำกัดที่อาจส่งผลต่อสไตล์การเล่นและฟอร์มของคิมเซนเซ การกลับมาที่โฮจิมินห์ซิตี้ในครั้งนี้ใน AIC 2024 ซึ่งเป็นที่ที่เขาคว้าแชมป์โลกเป็นครั้งแรก คิมเซนเซจะเป็นแสงที่นำพาเบคอนไทม์ไปสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้งได้หรือไม่ มาต่อกันที่แชมป์ผู้ไร้เทียมทาน เลนกลางที่ครองความยิ่งใหญ่แห่งลีก AOG ทีมไซงอนแฟนทอม ฟิช ฟิชคือหนึ่งในผู้เล่นที่กำหนดสไตล์การเล่นและฟอร์มของไซงอนแฟนทอม เมื่อตอนที่ฟิชมีปัญหาในรอบแรกของ AOG Winter 2024 ทำให้ไซงอนแฟนทอมสามารถคว้าได้แค่อันดับ 3 กลับบ้านไปเท่านั้น แต่เมื่อเขากลับคืนสู่ฟอร์มเดิมได้ เขาก็ไร้พ่ายและคว้าแชมป์ครั้งที่ 9 ไปได้อย่างสวยงาม เขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นจากที่เมื่อก่อนชอบใช้ assassin ที่ใช้ทักษะสูง มาเป็นฮีโร่ที่สามารถสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมได้มากขึ้น เช่นรูอี้หรือนาทาเลีย และยังเป็น damage หลักให้กับทีมด้วยอิกกี้หรืออิกนิส เมื่อเทียบกับผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันในลีก AOG ฟิชมีการช่วยเหลือเยอะเป็นอันดับ 1 สังหารศัตรูเยอะเป็นอันดับ 2 และได้ damage รวมจากฮีโร่เยอะเป็นอันดับ 3 ทั้งที่จำนวนแมตช์ที่เขาเล่นน้อยกว่าวันสตาร์มาริสและเดอะแดร์เดวิลอาริยาฟิชได้ MVP เยอะที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทัวร์นาเมนต์ทั้งหมดจากการคว้าตำแหน่ง MVP ถึง 31 ครั้ง และคะแนน MVP เฉลี่ยของเขาสูงที่สุด สถิติเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นและความสำคัญของฟิชต่อสไตล์การเล่นของไซงอนแฟนทอมเขามีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ในประเทศครั้งที่ 7 ติดต่อกันของไซงอนแฟนทอมรวมถึงแชมป์นานาชาติครั้งแรกใน APL 2023 จุดอ่อนสำคัญของฟิชและไซงอนแฟนทอมคือพวกเขามักจะไฟติดช้าในช่วงแรก ตรงข้ามกับการแข่งขันแบบสวิสในรอบแรกของ AIC 2024 ที่ดุเดือดตั้งแต่เริ่ม แต่หากฟิชดึงฟอร์มกลับมาได้ทันเวลาเหมือนที่เคยทำก็อาจสามารถทำสถิติไร้พ่ายได้เหมือนที่พวกเขาเคยทำไว้ ราชาแห่งการ comeback ผู้ที่ก้าวขึ้นมา เมื่อเทพเจ้าอย่างไหนลิ่วเงียบไป เตรียมตัวขึ้นรถไฟเหาะที่น่าตื่นเต้นไปพร้อมกับ Flash Wolf เจิ้นเจ๋อถ้าหากดูแค่ผลการแข่งขัน ก็สามารถพูดได้ว่านี่เป็นฤดูกาลที่โดดเด่นของ Flash Wolf พวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวในวันแรก จากนั้นก็ชนะติดต่อกันจนถึงรอบชิงชนะเลิศ และทำลายคำสาปรองแชมป์ในลีก GCS ไปได้ แต่หากมองให้ลึกลงไป เราจะเห็นผู้เล่นคนหนึ่งในฤดูกาลนี้ที่การเล่นของเขาเป็นตัวเปลี่ยนเกม และยังคว้าชัยชนะในช่วงเวลาสำคัญให้กับ Flash Wolf มาได้ นั่นคือ mage ของทีม Flash Wolf เจิ้นเจ๋อในสถานการณ์ที่ทุกเลนกำลังเสียเปรียบ เจิ้นเจ๋อใช้ flicker ยกเซนและส่งกลับบ่อไปได้ ทำให้ Flash Wolf พลิกเกมกลับมาได้แม้จะเสียทุกเลนด้วยฝีมือการเล่นของเจิ้นเจ๋อ แม้จะเคยโด่งดังในฐานะตัวตึง main ซาต้าในการแข่งขันระดับนานาชาติ แต่เจิ้นเจ๋อกลับไม่ได้เลือกเล่นซาต้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวในฤดูกาลนี้ และแทนที่เขาจะเลือกฮีโร่ที่เน้นการทำ damage สูงอย่างอิกนิส อิกกี้หรือมาแกงกา แต่กลับเลือกเล่นลิเลียนาถึง 10 ครั้ง ซึ่งมากกว่าฮีโร่ตัวอื่นๆถึง 2 เท่า แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของเขา ที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้ง assassin รวมถึงเป็น damage หลักของทีม สถิติของเจิ้นเจ๋อใน GCS 2024 Winter ยืนยันความสามารถของเขาจากการสังหารศัตรูได้ถึง 79 ครั้ง และช่วยเพื่อนร่วมทีมอีก 249 ครั้ง ทำให้เขาอยู่ในอันดับที่ 2 และอันดับที่ 1 ตามลำดับ เมื่อเทียบกับผู้เล่น mage คนอื่นๆ นอกจากนี้ค่าเฉลี่ย KDA และคะแนน MVP เฉลี่ยของเขาก็สูงเป็นอันดับ 2 ของลีก แม้ว่าเขาจะได้ MVP ไปเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้น เมื่อเล่นคู่กับไหนลิ่วเจิ้นเจ๋อทำให้ Flash Wolf กลายเป็นทีมไร้พ่าย แตกต่างจาก Flash Wolf ที่แสนเปราะบางในรอบชิงชนะเลิศก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง ตราบใดที่พวกเขายังสามารถรักษาฟอร์มนี้เอาไว้ได้ พวกเขาแทบไม่มีโอกาสแพ้ใน AIC 2024 ได้เลย จากลีกต้นกำเนิดผู้เล่น mage ฝีมือเยี่ยมอย่างไอฟอร์โปร นูนุ และคิมเซนเซ ขอแนะนำดาวรุ่งนักล่า MVP นั่นคือเจไดจากทีมไฮดรา ชื่อของเขาอาจยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก เนื่องจากนี่เป็นครั้งที่ 2 ของเขาในทัวร์นาเมนต์นานาชาติ แต่เขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่อันตรายที่สุด และน่าจับตามองที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ จากการได้ MVP มากถึง 23 ครั้ง ทำให้เจไดได้ MVP เยอะที่สุดในลีก RPL อีกทั้งเขายังมี KDA เฉลี่ยมากถึง 0.11 ซึ่งสูงที่สุดในลีก และทำ damage ได้มากกว่า 7.5 ล้าน damage จนติดอันดับที่ 2 ในทัวร์นาเมนต์ตามหลังคิมเซนเซเพียงคนเดียว แต่กลับเอาชนะคิมเซนเซในสถิติการฆ่าที่สูงถึง 118 kill ครองอันดับหนึ่งของตำแหน่ง mage ด้วยสไตล์การเล่นที่กล้าได้กล้าเสียพร้อมความสามารถในการแบกทีม ไม่แปลกใจเลยที่ฮีโร่ที่เขาใช้บ่อยที่สุดคือลิเลียนา อีริน และอิกกี้ ทุกครั้งที่เขาเลือกเล่นทูเลนก็มักจะได้ช็อตไฮไลท์ไปเสมอ อย่างไรก็ตาม สถิติที่น่าประทับใจเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถทดแทนตำแหน่งแชมป์ที่ขาดไปได้ เพราะผลงานที่ดีที่สุดของเขาตอนนี้คืออันดับ 3 ใน RPL ใน AIC 2024 คือโอกาสทองสำหรับเจไดที่จะก้าวขึ้นมาเป็นจุดสนใจ และพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือหนึ่งใน mage ที่ดีที่สุดของไทยและระดับโลก ถือเป็นฤดูกาลที่ท้าทายสำหรับ One Star Esport รวมถึงตัวมาริสเอง โดยเฉพาะเมื่อต้องรับมือกับปัญหาการจัดทีม ในทุกครั้งพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงโอกาส และเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิดจนสามารถคว้าอันดับ 2 ของ AOG ฤดูกาลที่ 7 ติดต่อกัน โดยมีมาริสเป็นหนึ่งใน 2 ผู้เล่นคนสำคัญที่ทำให้ One Star Esport ยังคงรักษาอันดับเอาไว้ได้ หลายคนบอกว่ามาริสผ่านช่วง peak ของเขาไปแล้ว และไม่สามารถพาทีมชนะได้เหมือนเมื่อก่อน แต่สถิติพวกนี้คือหลักฐาน สังหารศัตรู 152 ครั้ง เป็นอันดับหนึ่งของ mage ใน AOG ช่วยเหลือ 413 ครั้ง เป็นอันดับ 2 ของ mage และทำ damage ได้มากกว่า 9 ล้านหน่วยตลอดฤดูกาล และยังคว้าอันดับ 2 ในทัวร์นาเมนต์ไปได้อีกด้วย และถึงแม้มาริสจะมีสไตล์การเล่นที่ดุดัน แต่เขาก็ตายไปเพียง 105 ครั้งเป็นอันดับที่ 27 ฮีโร่ที่มาริสใช้ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักจากฤดูกาลก่อนๆ โดยยังคงเลือกเล่นฮีโร่ที่ตรงสายเช่นอิกกี้ รูอี้ หรืออีริน อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับทัวร์นาเมนต์อื่นๆ มาริสและ One Star Esport มักจะมีไพ่ลับนั่นคือทูเลน ซึ่งมีอัตราชนะถึง 100%ในรอบเพลย์ออฟ 3 และรอบชิงชนะเลิศ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยคว้าแชมป์ AOG ได้ แต่ One Star Esport และ Maris ก็ได้สร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆ ของพวกเขาบนเวทีระดับนานาชาติ จากการเหลือรอดเป็นทีม AOG ทีมสุดท้ายในการเข้าไปคว้าแชมป์ AIC และในครั้งนี้แฟนๆ ของ One Star Esport ก็หวังว่า Maris จะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้เหมือนที่เขากับเพื่อนร่วมทีม เคยทำไว้ใน AIC 2022 หรือทำสถิติชนะ 20 เกมติดต่อกันเหมือนใน AIC 2021 เมื่อผู้เล่นที่สังหารสูงสุด และผู้เล่นที่ทำ damage สูงสุดต้องมาเผชิญหน้ากันในเลนกลาง แฟนๆ ต่างตั้งตารอการปะทะที่แสนดุเดือด ที่จะทำให้กลาง map ต้องลุกเป็นไฟ แต่ในสนามแข่งขันไม่ได้มีเพียงแค่นี้ รอติดตามตอนที่ 2 กับนักรบเลนมังกรกัน คุณคิดว่าใครจะติดโผในครั้งนี้บ้าง คอมเมนต์มาเลยสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน Bring it on! อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย